เธอเธอเธอปีใหม่แล้วก็ตลอดปีที่ผ่านมานะครับ อาจจะมีเหตุการณ์นู่นนั่นนี่ได้เจอบ้างไม่ได้เจอบ้างนะครับ มีงานให้ได้ตามบ้าง หรือว่ามีงานคุยกันผ่านหน้าจอทีวีนะครับ อาจจะแบบไม่ได้แบบใกล้ชิดกันขนาดนั้นนะครับแต่ว่าขอบคุณมากที่ยังคงอยู่ด้วยกันมาตลอดนะเธอนะ ก็ดีใจที่อยู่กันมา สอง ปีแล้วนะครับเดอะสตาร์แปดนับมาก็ แปด เก้า สิบ ตอนนี้ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่ยังคงอยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ดีใจที่ได้อยู่กันแบบนี้เป็นครอบครัวนะครับ อยู่กันดูแลกันแบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่า <coughs> มันอาจจะมีเอ่อ อาจจะแบบมี เอ่อมีเหตุการณ์นู่นนั่นนี่ให้แบบมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เสียใจบ้างหรือว่าแบบ ขัดใจนู่นนั่นนี่ก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับ ในปีที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าปีต่อไปก็อยากจะพัฒนานะครับ ปรับปรุงตัวไปเรื่อยๆนะครับ อยู่ด้วยกันแบบนี้มีอะไรก็บอกกันมีอะไรก็คุยกันนะครับ ก็ดีใจที่อยู่ด้วยกันแบบนี้ Happy New Year นะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ทุกๆคนเลยนะครับ ให้ได้เอ่อเจอกับงานที่ตัวเองชอบ ให้ได้เจอกับคนที่ตัวเองชอบนะครับ แล้วก็ได้มีความสุขกับทุกช่วงเวลาของทั้งปี แล้วก็ทุกๆปีทุกๆปีต่อจากนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆ Happy New Year นะครับผมมีความสุขมากๆนะครับ
แสนล้านนาทีต่อไปนี้ ขอใช้มันไปกับเธอ อยากมีวันเวลาที่สวยงาม ดังความฝันที่เคยละเมอแสนล้านนาทีต่อไปนี้ ไม่มีใครเทียมเท่าเธอ จะบอกให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าหนึ่งชีวิตฉันยกให้เธอ ทั้งหัวใจ